เชื่อกันไหม เรื่องกลับชาติมาเกิด ปลายปีที่แล้ว มีการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการกลับชาติมาเกิดในโลกโซเชียล ผู้ใช้เฟซบุ๊กนามว่าคลังพุทธศาสนา ได้เล่าถึงหนังสือเล่มหนึ่ง สมัยรัชกาลที่สี่ ที่พูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างมีเหตุผล เรื่องราวตัวอย่างแรก มีเด็กหญิงคนหนึ่ง เกิดที่เมืองพนัสนิคม ครั้นเติบโตจนพูดได้แล้ว ก็บอกผู้ใหญ่ว่า เดิมตัวเองนั้นเป็นช้างชื่อผังตุ้ม ช้างนั้นล้มแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์ ผู้ใหญ่ก็สงสัยกันว่าเด็กคงจะพูดเล่น จึงถามว่าเอ็งตายที่ไหนเล่า จำได้หรือไม่ เด็กก็บอกว่าจำได้ จึงนำไปชี้ที่ตายของพังตุ้ม ปรากฏว่าเด็กก็ชี้ถูกต้องเป็นความจริง จึงให้ชื่อเด็กคนนี้ว่าอีตุ้ม อีกเรื่อง มีผู้หญิงคนหนึ่ง คลอดบุตรออกมาตายร่ำไป บิดามารดาเห็นประหลาดจำแผลที่หน้าได้ทุกครั้ง ก็เข้าใจว่าเด็กคนนั้นแลกลับมาเกิดอีก จึงเอาเขม่าหม้อหมายหมายหน้าตัวทารกนั้นแล้วก็เอาไปฝังเสีย ครั้งภายหลัง ภรรยาคลอดลูกออกมาอีก ก็เห็นปานดำที่หมายทารกนั้น ตรงกันกับที่หมายเขม่าหม้อเอาไว้แต่เดิม ครั้นทารกนั้นตาย บิดามารดาก็หมายไว้ที่อื่นเป็นที่สำคัญอีก ครั้นภายหลังเกิดมาอีก คลอดออกมาก็เห็นที่หมายไว้อีก เป็นความประหลาดใจอย่างหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่ง หญิงนั้นคลอดบุตรออกมาเป็นหญิง ทั้งมือและเท้า มีข้างละหกนิ้วเป็นยี่สิบสี่นิ้ว นิ้วนั้นเรียงกันเหมือนมือและเท้าของคนปกติ ครั้งทารกนั้นได้เจ็ดเดือนแปดเดือน หญิงนั้นนอนให้บุตรกินนม จุดเทียนไว้ริมเบาะ ครั้นหลับไปเทียนนั้นหมดช้า ก็พัดมาตกถูกเบาะ เบาะก็เกิดไฟไหม้ขึ้น ทารกนั้นร้องจนสิ้นเสียง หญิงมารดานั้นก็ไม่ตื่น จนเบาะนั้นไหม้ไปจนถึงตัวมารดา ร้อนเข้าจึงตื่นขึ้นมาเห็นบุตรตายแล้ว บิดามารดาก็เอาทารกนั้นไปฝังเสีย อยู่มาไม่ช้าไม่นาน หญิงมารดาทารกนั้นก็มีครรภ์ลูกขึ้นมาอีก ครั้นกำเนิดคลอดลูกออกมาก็เป็นหญิง มือและเท้าก็มีข้างละหกนิ้วเหมือนคนก่อน ไม่ผิดกันเลย คลอดครั้งนี้ มารดาก็ตาย บุตรก็ตาย การกลับชาติมาเกิด เป็นความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ กล่าวกันว่า ผู้ที่ระลึกชาติได้นั้น มีน้อยเหลือเกิน และเกิดขึ้นได้เป็นกรณีพิเศษเท่านั้น ด้วยเพราะส่วนใหญ่ จะลืมชาติและอดีตไปจนหมด เรื่องลี้ลับอาถรรพ์ปริศนาทั่วโลก มีผู้โพสต์เอาไว้ถึงความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อีกเรื่องหนึ่ง กรณีเด็กหญิงคนหนึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ มีข่าวแพร่สะพัดทางเคเบิลทีวีหลายรายการ ที่บุกเข้าไปพิสูจน์ ขอใช้นามสมมุติว่าน้องปีใหม่ ด้วยว่ากันว่า เธอนั้นระลึกชาติได้ว่าเป็นย่ามาเกิด แม่ของเธอนั้น หมอระบุว่ามีลูกไม่ได้ พอหมดลูกผิดปกติ และก่อนที่ย่าจะเสียชีวิต ก็ได้เคยบอกไว้ว่า จะมาเกิดเป็นลูกของลูกชายลูกสะใภ้ เพราะสงสารว่าแก่ตัวไปแล้ว จะไม่มีทายาทสืบสกุล ไม่มีลูกหลานดูแล แล้วก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจ ตอนเกิดนั้น เด็กก็กลับมีรอยบุ๋มที่หลังที่ใบหูทั้งสองข้างเหมือนกับย่า แถมเกิดมาได้ไม่กี่วัน ก็กระแอมเสียงเหมือนกับผู้ใหญ่ ยิ่งเหมือนกับผู้เป็นย่า ตอนที่ยังมีชีวิตที่ชอบกระแอมด้วยเสียงลักษณะเช่นเดียวกันนี้ด้วย และยิ่งทำให้ทีมงานที่บุกไปพิสูจน์ ต้องตกตะลึงกันนั้นคือ เมื่อมีการขอให้เปิดบ้านย่าที่ถูกปิดตายไว้นานมาแล้ว นำรูปถ่ายที่ใช้ในงานศพของคุณย่าและคุณปู่สามี เอามารวมปะปนกับภาพของบุคคลอื่นๆอีกหลายภาพ ซึ่งเด็กไม่เคยพบเห็นมาก่อน และถามว่าคือคนไหน ปรากฏว่าน้องเดินเข้าไปชี้ที่รูปคุณย่า เท่านั้นยังไม่พอ ถามต่อไปถึงแฟนของน้องอีกด้วย ปรากฏว่าก็ชี้ยืนยันได้อย่างถูกต้อง แบบไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ ทำให้ผู้รู้เรื่องราวนี้ น่าฉงนสงสัยกันเป็นอย่างมาก ว่าเป็นเรื่องจริงหรืออย่างไรกันแน่ กฎแห่งกรรมตามหลักพุทธศาสนา เป็นเรื่องของการกระทำ ซึ่งยังไม่ถือว่าดีหรือชั่ว เป็นการกระทำทุกอย่างที่แสดงออกจากตัวเราในชาตินี้ ไม่มีใครหนีได้ แต่หากจะถามว่าทำอะไรในชาตินี้แล้ว ชาติหน้าจะเป็นอย่างไร จะดีจะเลวมากน้อยแค่ไหน ก็คงไม่มีใครตอบได้ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อของแต่ละบุคคล กระนั้นก็ดี ศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ เชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไร ก็อย่าได้ลบหลู่